เราเตรียมผิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มที่ขั้นตอนการนวดด้วย firming ครีมค่ะ ค่ะ ปริมาณครีมที่ใช้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปั๊มค่ะ ค่ะ ครีมนะคะที่ใช้นะคะ ให้ทาครีมที่ฝ่ามือนะคะ แล้วก็หลังมือด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้สี่นิ้วนี้นะคะ นวดใบหน้าเพื่อยกกระชับกล้ามเนื้อนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งนะคะ ให้วอร์มครีมอุ่นก่อนนะคะ แล้วค่อยลงที่ใบหน้า เบนครีมให้ทั่วใบหน้านะคะ จากนั้นนะคะ ให้เริ่มการนวดที่บริเวณกล้ามเนื้อบริเวณคางนะคะ ในลักษณะวนนะคะ วนขึ้น บริเวณนี้นะคะ จะมีกล้ามเนื้อมัดใหญ่อยู่นะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการเคี้ยวอาหารบดอาหารนะคะ ของแต่ละท่านเนี่ยจะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยจะเคี้ยวอาหารข้างที่แตกต่างกัน บางท่านก็จะไปเคี้ยวข้างซ้าย บางท่านเคี้ยวข้างขวา ข้างไหนที่เราถนัดข้างนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยจะใหญ่กว่า แต่ว่าเทคนิคในการนวดในวันนี้นะคะ สามารถทำให้ทั้งสองข้างเนี่ยเท่ากันได้ และยิ่งมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้เราทำงานง่ายมากขึ้นแบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้เห็นผลชัดเจนค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าครีมแห้งไปแล้วนะคะ ให้ใส่ครีมเพิ่มขึ้นได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะใช้นิ้วของเรานะคะ รูดบริเวณกรามนะคะ บริเวณกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่แน่ใจว่ากล้ามเนื้อตรงนี้อยู่ไหน ให้กัด ให้กัดฟันนะคะ และกล้ามเนื้อมัดนี้เนี่ย จะแข็งขึ้นมาโดนที่มือเรานะคะ จะทำให้หาง่ายมากขึ้น กล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อที่ใช้ฉีดโบท็อกซ์ การเก็บให้เห็นผลนะคะ เราต้องรูดจาก บริเวณคางนะคะ ขึ้นมาถึงบริเวณหู เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะคะ จะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ด้วย จะช่วยให้เป็นการดีท็อกซ์ผิวหน้าภายในตัวไปด้วยนะคะ หลังจากที่เรานวดกล้ามเนื้อบริเวณกรามได้ ได้รูปแล้วนะคะ เราก็ มานวดบริเวณกล้ามเนื้อมัดนี้กันนะคะ บริเวณแก้ม ตรงนี้นะคะให้นวดยกตั้งแต่ใต้คางเหมือนกันแล้วขึ้นมานะคะ ขึ้นมาถึงบริเวณขมับเลยนะคะ แก้มเราจะยกขึ้นใครที่มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยบริเวณนี้นะคะ ให้นวดตามนี้เลยนะคะ ตามสเต็ปนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ ให้มานวดบริเวณร่องแก้ม ยกร่องแก้มขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการนวดยกกระชับบริเวณร่องแก้มนะคะ โดยลากตั้งแต่บริเวณคางนะคะ ผ่านร่องแก้มขึ้นมา ขึ้นมาถึงบริเวณจมูก ขึ้นมาที่หัวคิ้วนะคะ ลากตามคิ้วแล้วก็ลงมาที่ขมับ ทำแบบนี้นะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง หรือบางท่านถ้ามีปัญหาบริเวณนี้เยอะนะคะ ให้ทำไปที่ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ จากบริเวณร่องแก้มนะคะ ต่อมาเรามาเน้นกันที่บริเวณรอบดวงตานะคะ รอบดวงตานะคะ เราจะนวดตั้งแต่บริเวณหัวตานะคะ จนมาถึงหางตา น้ำหนักที่ใช้นะคะ เราจะเป็นนิ้วกลางและนิ้วนางนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้น้ำหนักมากในบริเวณรอบดวงตานะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่บอบบาง นวดในลักษณะวนแบบนี้นะคะ ลากตั้งแต่บริเวณหัวตามาจนถึงขมับนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ จะมีกระดูกใต้ตาอยู่นะคะ เรานวดบนบริเวณนั้นเลย ประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง แต่ถ้าบางท่านมีปัญหาเยอะนะคะ เช่นเดิมค่ะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งได้ จากบริเวณรอบดวงตาเสร็จไปแล้วนะคะ เรามาเน้นกันบริเวณหน้าผากนะคะ แล้วก็คิ้วนะคะ บริเวณนี้นะคะ ยกตั้งแต่คิ้วนะคะ ลากขึ้นมาที่หน้าผากแบบนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาของเรื่องคิ้วตกนะคะ เขียนคิ้วแล้วคิ้วไม่เข้ากัน รอยสักคิ้วอยู่อีกที่หนึ่ง คิ้วเราอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แสดงว่าท่านเริ่มมีปัญหาตรงนั้นแล้วนะคะ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการนวดยกกระชับในรูปแบบนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะ ทำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้ง หรือท่านใดที่มีปัญหาเยอะนะคะ ทำไปเลยค่ะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งได้นะคะ หลังจากที่เรามายกกระชับบริเวณคิ้วแล้วนะคะ เราก็จะมานวดเก็บนะคะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะคะ เก็บในที่นี้นะคะ คือเก็บตั้งแต่บริเวณบริเวณกรามเลยนะคะ แล้วก็บริเวณแก้ม บริเวณ ร่องแก้มเลยนะคะ ทั้งหมดเลย